ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าในหนึ่งกล่องมีอะไรทุกคนไป search ได้เลยนะคะว่าหนึ่งกล่องมีอะไรมันก็จะบอกก่อนว่าของมองอ่ะมันมีอุปกรณ์ครบนั่นแหละสวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Freemong Channel นะคะแล้วก็คือมองจะมาบอกเลยนะคะว่ามองได้ของมาใหม่เป็น rare item มือสองอีกแล้วนะคะในชีวิตของมองมองเคยซื้อของมือหนึ่งไหมมองจำไม่ได้แล้วขนาดคอมที่ใช้ตัดต่อก็คือมือสองไม่หรอกงั้นแล้วก็
คอมไหน
คอมเนี่ย
บอ
นี่ไม่ใช่มือสองอะ
คอมประกอบมือหนึ่ง
คอมประกอบมือหนึ่ง I'm so มีมีมีกล้องก็มือสองเอ่อ และตอนนี้ก็จะเป็น Saramonic มือสองซื้อต่อมาจากพี่น้ำดันโลนะจ๊ะก็คือมันดีขนาดไหนมองก็ไม่รู้แต่ณวันที่มองถ่ายนะคะก็คือมันออกรุ่นใหม่มาแล้วพี่น้ำไปซื้อรุ่นใหม่มาแล้วนะคะทำไมมองถึงต้องมาเอ่อรีวิวอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า มองไม่ได้ทดสอบไหนๆมองจะทดสอบมองก็ทำเป็นคลิปไปเลยเพราะว่ายังไงมันก็ได้ทดสอบกับการถ่ายวิดีโออยู่แล้วนี่ก็จะมารู้กันเลยว่ารอดหรือร่วงนะคะอ่ะมองจะมาทดสอบยังไงอุปกรณ์มองต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าในหนึ่งกล่องมีอะไรทุกคนไป search ได้เลยนะคะว่าหนึ่งกล่องมีอะไรมองก็จะบอกก่อนว่าของมองอ่ะมันมีอุปกรณ์ครบนั่นแหละมองบอกไปแล้วยังว่ามองซื้อมาในราคาเท่าไหร่มองซื้อมาในราคา ห้าพัน บาทนะคะก่อนที่จะไปที่อื่นมองซื้อมาในราคา ห้าพัน บาทแต่มองไม่รู้ว่ามือหนึ่งมันราคาเท่าไหร่เพราะว่าพี่น้ำขายปุ๊บมองซื้อปั๊บเลยนะคะก่อนอื่นมองมีอุปกรณ์ก็คือตัวรับสัญญาณหนึ่งอันแล้วก็ไมค์อีกสองอันไมค์ตัวนี้จะอยู่ที่มองหนึ่งอันและไมค์อีกตัวก็จะอยู่ที่กันนะคะน้องกันได้ไมค์หนึ่งตัววิธีเปิดก็คือกดค้างไฟสีฟ้าออกก็คือเปิดแล้วโอเคการจะอยู่ที่ใกล้กล้องที่สุดส่วนมองจะอยู่ที่ไกลกล้องมองจะไกลออกไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าสัญญาณมันจะรับได้ไหมและก่อนอื่นพอมองลองแบบนั้นไปไกลๆแล้วมองก็จะลองใส่ว่าเอ้ยไอ้ไมค์ตัวเนี้ยมันจะโอเคไหมเพราะว่ามันมีวิธีใช้ก็คือมองจะเอาไว้ข้างหลังถ้ามันเกะกะใช่ไหมแล้วเวลาเราไปที่ไกลๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นสายเอามาหนีบไว้ตรงนี้โคตรเท่โคตร cool สุดๆไปเลยนะคะอ่าฮะมองขออนุญาตเริ่มประกอบอุปกรณ์ก่อนนะคะเข้ากับกล้องกล้องที่มองใช้ก็คือ เอ็กซ์ เอ เซเว่น นะคะตอนนี้ที่มองถ่ายอยู่ฮัลโหลตอนนี้นะคะเป็นเสียงจากไมค์ Saramonic นะคะและตอนนี้กันขอเสียงหน่อย
ฮัลโหลครับ
ตอนนี้กันก็อยู่หลังกล้องแล้วนะคะเสียงก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะแล้วตอนนี้นะคะมองก็จะเอาไมค์ตัวนี้มาเสียบกับไมค์ลอยแบบนี้นะคะ ฮัลโหลทุกคนได้ยินเสียงไหมคะอ่ะเป็นการ test เสียงครั้งที่หนึ่งปะน้องกันน้องกันนี่นะไอจะออกไปข้างนอกนะแล้วก่อนอื่นนะคะก่อนที่มงจะไปกล้องตัวนี้มงจะใช้ GoPro ในการถ่ายนะคะและก็อันเนี้ยมันจะอยู่ภายในบ้านนี่แหละโอเคตอนนี้เห็นกันแล้วนะ ปะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกห้องกันเถอะ ห้องรกมาก อ่ะตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงมองอยู่ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเสียงก็แสดงว่ามันเป็นตอนที่มองพับกล้อง มองไม่รู้นะคะว่าแสงณตอนนี้ในกล้องนั้นมันจะเป็นยังไงอาจจะมืดลงแต่ว่า GoPro โอเคยังเห็นชัดเจนอยู่เนาะตอนนี้มองจะให้การไปยืนตรงมุมนู่นของบ้าน อ่ะมองจะเริ่มตั้งแต่ตรงเนี้ยไปจนไกลถึงปุ้น โอเคโดยที่การแบบต้องเดินตามนะ
อ่า
เอาแล้วนะ นันนี้ได้ยินไหมคะ มองจะเริ่มไกลออกไปทีละนิดนะคะมองไม่รู้ว่าสัญญาณมันจะได้ถึงระยะกี่เมตรนะคะแต่ว่าเสียงของมองจะอยู่ภายในบ้านอ่ะการอยู่ตรงนู้นมองอยู่ตรงนี้นะคะทุกๆอย่างในบ้านก็จะเรียวๆหน่อยก็เลี้ยงหมานะคะบ้านพื้นก็จะมีแต่ อันนี้อาหารหมา <laughs> ตรงนู้นถาดฉี่มานะคะตอนนี้กล้องได้ยินอยู่เอ่ย ตอนนี้ก็ถอยออกมาจนจะรับตาน้องกันแล้วนะคะและเราก็จะเดินกลับไปกันอยู่หลังกล้องไมค์กันเป็นยังไงบ้างกันตอบมองหน่อย
โหลเช็ค
โอเคงั้นเดี๋ยวมองจะเดินเข้าไปใกล้ๆกันแล้วนะมองไม่รู้ว่าเสียงตอนนี้เริ่มเข้ามาใกล้มันจะชัดไหมหรือดับไปหรือว่าอะไรนะคะ อ่ะค่อยๆเดินมาละ แล้วมองขออนุญาตคัดแล้วก็เช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะมองไปเช็คมองจะเช็ครอบที่สองเพราะว่ารอบแรกมันโอเคนะเสียงแล้วมันก็อยู่ภายในบ้านเนาะแล้วมันเหมือนกับมันจะไกลไม่พอตอนนี้มันก็จะเดินออกไป
ไปในระยะทางร้อยเมตร
นอกบ้าน ร้อยเมตรมันถึงตรงไหนอะ
ร้อยเมตรก่อนหน้าบ้านอากงวะ
ร้อยเมตรหน้าบ้านอากงเลยเหรอ ไอเดินไปคนเดียวนะ
อืม
กัน
อืมไปเลย
เฮาทิ้งกล้องแล้วเดินไปด้วยกันไหม
ไม่ไปเลยก่อนนะ
มาเอาอ่ะไอ้กลัว
ไปละ อ่าไปเลยก่อน คำคืนนี้พบกับ ช่อง Freemong Channel
พับกบ อ่ะมองจะตั้งกล้องอันเนี้ยไอตัวรับเสียงอ่ะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมองกับกันก็จะเดินไปด้วยกัน ไปถึงบ้านอากงเลยอ่ะ อ๋อของเล่นใหม่ ไม Saramonic ตอนนี้มีตัวรับสัญญาณอยู่ตรงนู้น
อะไร
เป็นเสียงจากกล้อง
อ๋อไหม
ใช่
อ๋อฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วก็มีตรงนี้
สามอันกะปิกะปิเหรอ
ฮัลโหลแต่
กินข้าวเหรอ
ฮะ
กินข้าวเหรอ
เรียบร้อยแล้วน้ำพริกกะปิ
เอาส้มมาวะ
อุ้ย
เอาส้มมาด้วยวะ
ฮะ
ถ่ายหุ่นไปแล้วนะ
ให้ผมส่งไปเหรอ
อ๋อ
ปะ
จำได้ตัวเนี้ย
มองจะเช็คความไก่ว่ามันจะไปถึง ตอนนี้ไม่รู้ว่ากล้องได้ยินเสียงมองไหมมองเดินออกมาประมาณตอนใดละกัน
ฮะ
มองเดินออกมาตอนใดแล้ว
ห้าสิบเมตร
ตอนนี้กล้องของมองเออ ตัวของมองเนี่ยมันใส่เขาเรียกว่าใส่สายใช่ไหม แล้วของกันนี่จะเป็น คือตัวเดียว โห ไปเลย GoPro ก็มีอย่างนะทุกคนอยากฟังเสียงของ GoPro ไหม เดี๋ยวตัดไปที่เสียงของ GoPro นะคะ GoPro ได้ยินเสียงเสียงเท้าอ่ะเพราะว่า เรา เพราะว่าเราอย่าง เพราะว่าการไปตั้งค่ะดูเสียงเยอะมากๆเลย ก่อนนี่ถึงหน้าบ้านอากงแล้วร้อยเมตรแล้วยัง
อ่าเนี่ยคือระยะร้อยเมตร
โอเคอุ้ยน้องการมาเอา ไอ้เหี้ยกัน กันมันวิ่งหนีหมดแล้ว ไอ้เหี้ยกันก็กลัว
ร้อยเมตรชายกับร้อยเมตรหญิงครับ
ตอนนี้เดี๋ยวมองขอเช็คเสียงก่อนนะคะว่า เสียงมันโอเคไหม ฮะ คุยกับในคลิปตอนนี้เขาได้ยินเสียงมองอยู่ไง อ๋อ โคตรเหนื่อย
นี่ก็
เหนื่อยมากใช่ไหม ไปปิดคลิปในบ้านไหมมาทุกคนเข้ามา ทุกคนคะตอนนี้นะคะได้ทดสอบไมค์แล้วมันจะกระตุกอยู่นิดนึงแล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปเป็น GoPro ใช่ไหมเราก็จะได้รับเสียงจาก GoPro แต่ระยะร้อยเมตรนี่มันน่าจะไกลไปเนาะเพราะว่าตัวสัญญาณมันน่าจะต้องตรงกันนะคะการรับเนาะมันน่าจะต้องตรงกันก็คือใช้ได้เลยอะ่ะไม่ได้ขายให้ใครละเพราะว่ามันใช้ได้ โอ๊ยเจ๊โบมาพอดีเลยนะคะ คุณแม่ กำลังรีวิวนี่เลยโอเคค่ะยังไงก็เป็นของที่มงซื้อมาแล้วมงก็ถือว่าคุ้มชิ้นหนึ่งนะคะต่อไปนี้ทุกคนก็จะได้คลิปที่มีเขาเรียกว่าคุณภาพมากขึ้นเพราะว่ากล้องไม่ดีอะไรไม่ดีแต่ขอเสียงดีไว้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้มงด้วยมงไม่รู้ว่ารีวิวของมงมันจะทำให้ทุกคนบางคนหรือว่าใครกับที่กำลังจะตัดสินใจมันโอเคขึ้นไหมแต่มงก็ขอเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะที่ทุกคนเข้ามาดูขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้ำดันโลด้วยนะคะฝากไปกดติดตามพี่น้ำด้วยนะ